สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิง Kritika Preechanukul ม สองทับสี่เลขที่ หนึ่ง วันนี้เรามานำเสนองาน tessellation กันค่ะ อันนี้คือรูป tessellation ที่เสร็จแล้วนะคะ เป็นลูกเจี๊ยบค่ะ และนี่คืออุปกรณ์ในการทำ tessellation นะคะ มีดินสอ ปากกาเมจิก สี่ไม้ ไม้บรรทัด เทปใส กรรไกร แล้วก็กระดาษ เอ สี่ แล้วก็กระดาษแข็งค่ะ ขั้นตอนที่ หนึ่ง วัดขนาดกระดาษแข็งสองคูณสองนิ้ว หลังจากนั้นก็ตัดออกมาค่ะ ขั้นตอนที่สองนะคะ วาดรูปลูกเจี๊ยบลงบนกระดาษที่ตัดไว้แล้วติดด้วยเทปใสค่ะ ขั้นตอนที่สามนะคะ วาดรูปลูกเจี๊ยบต้นแบบที่วาดไว้ใส่บนกระดาษ เอ สี่ ให้เต็มแผ่น ขั้นตอนที่สี่ ตัดเส้นและเก็บรายละเอียดค่ะ ขั้นตอนที่ห้านะคะ ตกแต่งและระบายสีค่ะ
เธอหนังสือดูฉันทรมานอ่านเธอเพียงคราเข้าใจเธอแค่บางหน้าปิดตายเก็บ
ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ